สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบสาม แล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องโลกไร้พรมแดนค่ะ โลกไร้พรมแดนก็หมายถึงการสื่อสารนะคะ ด้วยอุปกรณ์ชนิดต่างๆนั่นเองค่ะ การสื่อสารเป็นการถ่ายทอดข่าวสาร ข้อมูล ความรู้ ความต้องการจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งนะคะ ด้วยวิธีการต่างๆนะคะ แบ่งออกได้สองประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ เป็นการสื่อสารทางเดียวนะคะ เป็นการส่งข่าวสารไปยังผู้รับเพียงผู้เดียวนะคะ โดยผู้รับไม่สามารถที่จะตอบกลับเรามาได้นะคะ เช่น การฟังวิทยุ ดูโทรทัศน์ หรือว่าการส่งจดหมายนั่นเองค่ะ ส่วนการสื่อสารสองทาง คือการสื่อสารที่ผู้รับและผู้ส่งสามารถพูดคุยกันได้นะคะ ไม่ว่าจะต่อต่อหน้ากันหรืออยู่คนละที่นะคะ ต่างผลัดกันทำหน้าที่เป็นผู้รับและผู้ส่งนะคะ ในเวลาเดียวกันนะคะ เช่นการพูดโทรศัพท์ การเรียนหนังสือ การประชุมเป็นต้นนะคะ ประเภทของการสื่อสารมีหลายชนิดนะคะ เช่น โทรศัพท์ โทรทัศน์ วิทยุ คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งสามารถติดต่อข่าวสารได้ค่ะ มา มารยาทในการสื่อสารนะคะ วันนี้ครูอีทจะยกตัวอย่าง การสื่อมารยาทในการสื่อสารในการใช้โทรศัพท์นั่นเองค่ะ เวลาเราพูดโทรศัพท์เราควรตั้งใจพูด พูดด้วยวาจาที่เพราะสุภาพนะคะ เมื่อเราพูดไปแล้ว ผู้ฟังตอบกลับมา เราก็ควรตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ว่าผู้ตอบพูดกลับมาว่าอย่างไร ไม่งั้นเราจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะคะ ไม่ควรพูดจาหยาบคายด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ควรแอบฟังเวลาเจอคนที่คุยคุยโทรศัพท์กัน เช่นคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุยโทรศัพท์หาเพื่อนหรือว่าคุยกันเรื่องงานเด็กๆไม่ควรแอบฟังนะคะ ส่วนมารยาทในการดูทีวีนะคะ เด็กๆไม่ควรเปิดทีวีเสียงดังนะคะ แล้วก็ไม่ควรคุยหรือเล่นในขณะที่ดูทีวีนะคะ ไม่งั้นเด็กๆจะฟังไม่รู้เรื่องค่ะ ส่วนวิทยุนะคะ เมื่อเด็กๆต้องการจะเปิดวิทยุ ก็ไม่ควรจะเปิดเสียงดังจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้เกิดความรำคาญต่อเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารชนิดต่างๆไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ ต่อไปขอให้เด็กๆไปพบกับครูจุ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูจุ๋มวันนี้คุณครูก็มีเพลงเพราะๆมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหมฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว ฮัลโหล ฮัลโหล เธออยู่ที่ไหน สบายดีไหม ฉันคิดถึงเธอ โทรศัพท์ช่วยให้ฉันพบเจอ กับเพื่อนเกอส่งเสียงใสมา แม้ไม่พบหน้าเพราะห่างไกล มีอีเมลฉับไวส่งข่าวมาหา ทั้งข้อความและภาพเธอจับตา เราได้พบหน้ากันและกันฉับไว
สำหรับวันนี้ครูจุ๋มและครูอีทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย